จริงๆอ่ะเด็กสมัยเนี้ยหนึ่งความอดทนมันน้อย
อืมครับ
ถ้าผมพูดอย่างเงี้ยเด็กมันอาจจะไม่ชอบผมหรอกแต่ถ้าความจริงคุณอาจจะรับรับให้ได้
อืมครับ
ความอดทนสำคัญมากตอนที่ผมอยู่กับคุณอนาวินเนี่ยคือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่โหพากันอดทนมากอยู่ห้องหลังเล็กๆดูทีวี
ไม่ละรายการ
ดราม่าอีก
ดราม่า
นี่คือสิ่งความอดทนเนี่ยจอนนี่คือมันสร้างความอดทนในสนามได้
โรงเรียนกีฬา
คุณสามารถอดทนในชีวิตจริงในสนามคุณก็อดทนได้
อ่ะเย็นพูดถึงเรื่องนี้ผมขอขอเสริมหน่อยได้ไหมอันนี้เสริมคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆแล้วกันเนาะให้น้องๆได้ได้ดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยผมกับเย็นเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วตอนที่เราเรียนอยู่ในโรงเรียนนะครับผมสองคนอาจจะอยู่กลางๆกลางๆเลยแหละมีเพื่อนที่เก่งกว่าเยอะหลายคนเลยในรุ่นพวกผมอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมีเหมือนกันคือความไม่พร้อมอะอาจจะมองคนอาจจะมองว่าเป็นความโชคร้ายอะแต่พอมองในทางกลับกันมันเป็นความโชคดีมันผลักดันให้ผมสองคนมาถึงจุดนี้อะ หลายคนมันถึงฟุตบอลครับมันเป็นกีฬาที่มันเหนื่อยมากมันมีช่วงที่ท้อช่วงที่เหนื่อยช่วงที่แบบแม่งผิดหวังบางคนแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะเลิกดีกว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เขาเขาตัดสินใจจะเลิกอ่ะเขามองกลับไปข้างหลังเขามีที่นอนมีฟูกมีอะไรรองรับอยู่หรือเขามีครอบครัว support อะไรง่ายเขาหยุดได้เขาเลิกได้แต่ผมกับเย็นสิ่งที่เหมือนกันคือมองไปข้างหลังอ่ะเฮ้ยมันมีแต่เหล็กแหลมมีแต่หนามอ่ะคือมึงล้มไปมึงก็ตายอ่ะสู้สู้มึงมุดไปดีกว่ามีโอกาสรอดอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ให้ผมสองคนมีจุดแข็ง